สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Makita Unbox นะครับผมวันนี้เราอยู่กับ ดี เอช พี สี่แปดเก้า รหัสลงท้าย อาร์ ที เจ เป็นเซ็ตสว่านกระแทกไร้สายรุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Makita สิบแปด โวลต์รหัสลงท้าย อาร์ ที เจ นะครับผมตัวแรกเลยเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นในส่วนของกล่องเครื่องมือช่าง Mark Pack จากทางแบรนด์ Makita พอเปิดกล่องเข้ามาอ่าแน่นอนในส่วนของคู่มือการใช้งานอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวพระเอกของเราตัว ดี เอช พี สี่แปดเก้า นะครับผมมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ ห้า แอมป์จำนวน สอง ก้อน ที่คุณผู้ชมจะได้ไปในเซ็ตนะครับ และยังมาพร้อมกับในส่วนของแท่นชาร์จเร็ว ดี ซี สิบแปด อาร์ ซี อ่าหนึ่งอัน และในเซ็ตจะมีดอกสว่านแถมให้ด้วยนะครับ ดี เอช พี สี่แปดเก้า นะครับ มาพร้อมกับนวัตกรรม Brushless Motor มอเตอร์ไร้แปรงถ่านและ เอ็กซ์ พี ที ป้องกันละอองน้ำและละอองฝุ่น ตัวนี้ให้แรงบิดสูงสุดถึง แปดสิบ นิวตัน น้ำหนักตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้น เจ้าตัว ดี เอช พี สี่แปดเก้า นะครับ หรือสว่านสามจับเนี่ยภาษาบ้านๆของเราเลยมีอะไรใหม่บ้างหนึ่งเลยตัวนี้อ่าแน่นอนเขาปรับความเร็วรอบได้สอง speed และตัวนี้ยังออกแบบมาในรูปแบบใหม่ ตัวนี้ความกว้างจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรเท่านั้น ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้ความรู้สึกที่ว่าตัวเครื่องมีขนาดที่เล็กลง จับได้กระชับมือมากยิ่งขึ้น ตัวนี้มีไฟ แอล อี ดี ช่วยส่องสว่างในการทำงานในที่มืดหรือตอนกลางคืน ในส่วนสมรรถนะของเจ้าตัวเครื่อง ดี เอช พี สี่แปดเก้า นะครับผม สามารถเจาะไม้ได้ถึง ห้าสิบเอ็ด มิล อิฐขนาด สิบหก มิล และในส่วนของเหล็ก สิบสาม มิล สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมที่ต้องการซื้อสินค้า Makita คุณผู้ชมสามารถหาซื้อสินค้า Makita ได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย หรือทางออนไลน์ก็ตาม แต่ถ้าใครไม่มั่นใจกลัวที่จะโดนของปลอม ผมอยากแนะนำให้ทุกท่านทักเข้ามาสอบถามแอดมินที่เพจ Makita Thailand Official และแจ้งจังหวัดที่คุณผู้ชมอยู่ ทางแอดมินจะแนะนำคุณผู้ชม ให้ไปซื้อสินค้ากับทางตัวแทนจำหน่ายของทางแบรนด์เรา รับประกันได้เลยว่าจะไม่โดนสินค้าปลอมแน่นอน และอย่าลืมแจ้งทางร้านให้ลงทะเบียนรับประกัน เพื่อรักษาสิทธิ์ warranty หนึ่งปีจากทางแบรนด์ Makita เพื่อสิทธิ์ของคุณผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ